เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน ช่วยเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายา แตกใบอ่อนลูกไม่ร่วง
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐยาสัชชานะคะ อยู่บ้านคลองน้ำเป็นค่ะ หมู่ 7 ตำบลพวง อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ ทำสวนทุเรียนหมอนทองทั้งหมดนะคะ นี่10 ปีค่ะ ที่นี่แปลงนี้จะ10 ปี ประมาณ10 ปี แล้วก็ที่บ้านก็20 กว่าปีค่ะ จากปีที่แล้วที่ได้เคยถ่ายทำคลิปไปนะคะ ก็ใช้ต่อเนื่องปีที่2แล้วค่ะ ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ปัญหา ที่เขาประสบกันก็คือเรื่องรัดอ่อนเนี่ย คือเป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกรทั่วไป ไม่ค่อยมียาตัวไหนที่ว่าจะมาช่วยบรรเทาลงได้ เพราะว่าพอรัดแล้วจะทำให้รูปทรงก็บิดเบี้ยวไปหรือไม่ก็ผลร่วงไปเนี่ยค่ะ แต่ที่สวนนี่ก็คือจะไม่เจอปัญหานั้นนะคะ เพราะว่าเราใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยค่ะ ใช้ต่อเนื่องมา ปีนี้ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ ก็ใช้เต็มที่เกี่ยวกับรัดอ่อนรัดอะไรงี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรลูกสวย แล้วก็เอาไว้ได้คือเต็มที่เลยค่ะ คือเราอยากจะไว้ตรงไหนเราสามารถจะเลือกลูกแต่งลูกได้เลยว่าเราอยากจะไว้กี่ลูกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปีที่แล้วก็ลองไว้เยอะค่ะ ปีนี้ก็เอาไว้ได้อีก เพราะว่ามั่นใจแล้วค่ะ มั่นใจ 100% ดูสังเกตดูจาก เนี่ยค่ะ แต่ละต้นก็ คือเขาจะออกมาแบบเยอะมากเลยอะค่ะ เพิ่มผลผลิตจากปีที่แล้วที่ว่าได้เยอะแล้วก็ปีนี้ก็ เยอะกว่าเดิมอะค่ะ ทำอยู่2แปลงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พอ เขาช่วยในเรื่องลดต้นทุน คือเราจากที่เราใช้ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเยอะๆไงคะเราก็ลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ คือไม่ต้องไปเปลืองตังตรงนั้นก็ สามารถจะเอาตังไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ ก็ปีที่แล้วนะคะซื้อที่เพิ่มได้แปลงหนึ่งค่ะ แล้วก็ปลูกเป็นพวงมณีลงไปทั้งหมดค่ะ ก็ใช้คู่หูเหมือนกันค่ะ แต่ต้องรอผลผลิตอีกสัก4 ปี 5 ปี อัตราส่วนคือ2ตัวนี้ค่ะนี่1ลิตรนะคะอันนี้1ซองต่อน้ำ 1,000 ลิตรค่ะ ใช้ทุก 7-10 วันค่ะ ตอนแรกก็ฉีดลงดินก่อนนะคะ แล้วก็ ช่วงทำใบอะค่ะ แล้วก็ฉีดใบ พอเริ่มออกดอก เริ่มจะออกดอกก็ ฉีดตามท้องกิ่งในกิ่งเนี้ยค่ะ ในพุ่ม แล้วก็ทำสารช่วงนั้นค่ะ แล้วจากนั้นก็อาจจะใช้สัก 7-15 วันครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ฉีดพ่นต่อเนื่องใช้ตั้งแต่เริ่มทำใบจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆหรือว่า ชาวเกษตรกรที่ทำสวนเหมือนกันเนี่ยก็ที่ได้ดูค่ะ ก็อยากจะลองเปิดใจมาใช้ คู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะ เราจะรู้ว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต มั่นใจ 1,000,000% ค่ะ